สามีกับหลานชายนะฮัมซาบอยเราเรียกว่า brother บ e ยเราเรียกว่าฮัมซาบอยและ sister เราเรียก่า Appi or Baji, mm. you call baby Baji, I call api mm -hmm. Yes, yes, we'll do lessons. Mm. <laughs> you no, know, when I was young, I used to, you know, throw water on people <laughs> from here. Mm. My friend used to live in this portion, but now she shifted, she has gone to some other house, so we used to throw water on people. <laughs> and then people used to up and then we used to hide <laughs> <laughs> or something. But, oh. Okay. Alina, bring one chair sit here waiting for أم 咪 come and sit with me I hope อสิ่ง o no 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 What Not a nice filter no, um, you ้ว m ม m a ่มา o ี okay. oh, c u e y o u t o o k of us. Trust Move, m me มมมือม oh, oh, ือมือมมม่ม

You know, baby, my mom, she watches your video, baby. Mm -hmm. Frequently. So, like, frequently, and you know, yes. a big fan of you. She, oh, she is uh, a regular viewer. Regular, regular viewer. Of your vlogs. Yes. Mm -hmm. yes. Yes, yes, yes. Whenever she gets the notification, she watches the videos first and then do her work. <laughs> mm -hmm. huh. Yes. Oh, thank you, thank you. Baby, Okay, you both of you sitting here first, then I come back, okay? Okay, Okay. How many? Okay. Um. you know how many people are watching? Two? One? So no. <laughs> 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 you, you will <laughs> Okay,

do you people saying i'm crazy i want to walk you what you want to walk if you want to walk, yes okay guys sky this is yeah we do it hello so hello someone commented with my numani someone commented with Sammy, my is this you? Uh, account <laughs> is this hello i mean you Amin. you are amazing i'm calling yes. छोटे मुआ भाई अम्मी okay, हम अम्मी के साथ जा रहे हैं सो so, मम्मी के पास जा रहे हैं नमस्कार आ रहे हैं ठीक है यू सामी सामी अस्सलाम वालेकुम सामी <laughs> yeah. hi, so, <laughs> सामी मोमानी दे वर मैसेजेस एंड नाउ दे आर नॉट हियर ये हाय मोमानी हाय हेलो सामी आप कैसे लग रहे हैं हाउ आर वी लुकिंग हाउ आर वी लुकिंग क्या फॉर आई वांट टू खा How are we looking? Assalamualaikum. As saw me come. You can see this Asal as na kha. How many people watching? Three maybe. 3 people are watching. 3. Assalamualaikum. Hello, good morning. I can see you know comments here now. The heart gore lag <laughs> rahe.

go t o house ี่ไหน h e r e ่รู้ลาฟ m ส s าฟิสลาฟ o สลาฟิสล e ฟิส e าฟิสลาฟ e ส e า e ิสล e f สลาฟิส e าฟิสลาฟิสลาฟ s สล i ฟิ a ล a ฟิส e สลาสลาฟิสลาฟิสลา i ิสลสลาฟิสลาฟิสลาสลาฟิสลาลา พี่ไทยก็พรุ่งนี้ใช่ไหมคะเออพร้อมกันเลยนะคะนะสมาเวีย <c oughs> ค่ะถือสินอดหรือเปล่าคะคะ่ะโอเคถืออยู่จ้าเพราะว่าเมื่อคืนนี้ที่ปากีนะคะถ้าสมมติว่าเขาจะถือสินอดกันเนาะเขาจะไม่นอนกันนะคะคือแบบ ยันซูบโบ้เลยนะคะนัละหมาซูบโบ้เสร็จก็ค่อยว่าก,กันนะคะนะทั้งวงก็นอนนะคะเพราะว่าเวลามันกะะชั้นชิดเนะเาะแต่ว่าช่วงนี้เวลามันลดเหลือมาอยู่สักประมาณอาซานตอนประมาณตีสี่นะคะนะ ทักทายกันเข้ามาได้นะคะมีใครมาหรือเปล่าเอ่ยเมื่อกี้ข่นไลฟ์อยู่ในอันนี้นะไลฟ์ live อยู่ในอยู่ในเพจนะคะรู้สึกว่าจะนานมากเหมือนกันนะนั่งคุยจนลืมเลยนะคะนะ คนข้างหลังคือต้นดอกไม้ข่อนนะเออต้นดอกไม้นะไทยอดพรุ่งนี้ค่ะอ,อ๋อปากีสานก็พรุ่งนี้เหมือนกันค่ะนะคะปากีสานก็พรุ่งนี้หมดการน,นะคะนะตอนนี้บ้านเราสี่โมงห้าโมงเย็นแล้วเนาะ 6โมงเย็นแล้วใช่ไหมคะที่บ้านเราเร็วกว่าปากสี2ชั่วโมงเนาะที่ปากีเพิ่งจะ4โมงเย็นเองนะคะนะ สวัสดีนะคะเข้ามาแล้วก็คอมเมนต์มาได้นะคือขวัญจะบอกว่านะคะอ่าปากีสถานเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเขาอ่ะที่ที่หลายคนนะคะคิดว่าปากีสถานเป็นประเทศที่ยากจนนะคะเออเป็นประเทศที่ไม่มีความร่ำรวยเลยเลยนะคะจริงๆแล้วเนี่ยอ่คนที่นี่นะคะเขาจะ เขาจะไม่ใช้เงินสุรุย่ยสุร่ายนะคะทุกคนเขาจะรู้จักว่าช่วงไหนที่ควรจะใช้เงินนะคะอย่างเช่นช่วงวันอีดอย่างนี้นะคะวันอีดถ้าสมมติว่าเป็นอีดถือศินอดอย่างนี้นะคะเขาก็จะใช้ทำบุญนะคะนะแล้วก็ใช้จ่ายสกาดนะคะนะจะเป็นอย่างนั้นนะคะแล้วก็เงินถ้าใครมีทรัพย์ที่ถึงกําหนดนะคะนะเขาก็จะจ่ายสกาดใครที่มีทรัพย์ที่เหลือจากนั้นเขาก็ จะไปทำอุมล้อนะคะถ้าสมมุติว่าเป็นอีดอาธาเขาก็จะไปทำฮัชกันนะคะนะแล้วก็ถ้ามีเงินเหลือพอนะคะมีความสามารถเขาก็จะเอาเงินส่วนนั้นเนี่ยมาเชือดมาซื้อสัตว์มามาเชือดนะคะนะเพื่ออัลลอฮ์นะคะนะคือจริงๆแล้วคนปาก,กี่เขาก็ไม่ได้ใช้เงินสุรุ่ยสุล่ายนะทุกคน,นเห็นเขาใช้ชีวิตสมัะอย่างนี้นะคะ ใช้รถธรรมดามีบ้านธรรมดาแต่จริงๆแล้วเนี่ย <rattling> ใครจะไปรู้นะคะว่าเงิอนอยู่ในถุงเขาเนี่ยอยู่ในธนาคารมีเยอะขนาดไหนนะคะคือจริงๆแล้วบางทีเขาก็ไม่ได้มาโชว์เรานะคะว่าเขาต้องมีเงินกี่ล้านนะคะในบัญชีนะเอคือคนที่นี่นะคะถึงแม้ว่าเขาจะรวยขนาดไหนเขาบางทีเขาก็ยังใช้ชีวิตแบบสมาถะอยู่นะคะเขาไม่ได้มาแบบใช้เงินสุดรุยสุดไล่เนะทุกคนเดี๋ยว <1> <1> ด <iker> เดี๋ยวเดี๋ยว หาที่เลื่อนกล้องวอนะคะคือขวัญนั่งอยู่บนดาดฟ้านะทุกคนคือแบบว่าอากาศมันเย็นเย็นะคะลมมันเย็นเย็นเนาะ อ๋อหกโมงสิบนาทีอ๋อที่ไทยหกโมงใช่ไหมคะนะเพราะว่าที่ไทยเอ่อเวลาจะจะเร็วกว่าบะจะเร็วกว่าปากีนะคะนะออมาขันให้โอ้ยตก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 เพิ่งเปลี่ยนนะจะแตกอีกแล้วหรอนี่นะคะแตงมันหมดหน้าแล้วนะคะ หมดหน้าแต่งโมโลแล้วนะเออเนี่ยเหน็นไหมมีอยู่สองสามลูกคือตลกมากเลยเนะี่ยแล้วก็จะมีนี่นะคะลูกเนือ้ออ่ามะละนะคะแล้วก็จะมีลูกที่สองเออลูกที่สามลูกนี้นะคะใหญ่มากคือแบบเอาง่ายๆนะคะว่า ลูกเนี้ยขวัญไม่ได้เห็นมันนะคะขวัญเพิ่งมาเห็นตอนที่แบบเปิดอย่างนี้ขึ้นมานะคะค่อยเห็นอ่ะคือมันตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะคะทุกคนคุยจนโตขนาดนี้แล้วนะคะมันมองไม่เห็นนะคะนะเออนั่นแหละนะคะพรุ่งนี้ที่ปากีก็จะวันอีกแล้วนะคะพร้อมกันกับที่ไทยเลยเนาะเดี๋ยวนะคะขวัญจะพาไปดูนี่ นี่นะคะทุกคนเขาก็จะมาขายผักกันแบบนี้นะเนี่ยเป็นรถแบบนี้เลยนะคะนี่นะขายกันอย่างนี้เลยนะคะทุกคนเนี่ย น,นั่นคือน้องวัวสำหรับอไอเชื่อนนะคะอนน,นคือน้องแพะนะนะแพะวัวแล้วมีสองตัวสมตัวหนึ่งอยู่ข้างในเนี่ยมองไม่เห็นนะคะเออสามีกับหลานชายนะนั่งอยู่นะมันก็หลานชายนะนะเด็กๆมาเล่นด้วยนะน้องวัวบ้านนั้นตัวใหญ่มากเลยนะเห็นแต่ตูดนะ โอนั่งเฝ้าถังนี้เลยนี่แหละนะคะ อ๋ออันนี้เจ้าของบ้านนะคะทุกคนอันนี้คือปัดเจ้าของบ้านเพราะว่าแกปล่อยให้คนเช่าเนาะนี่แหละที่ขวัญจะบอกนะคะว่าใครบอกว่าปากีสถานยากจนนะคะมาดูเอาลวกันเวลาเ,าเดือนบวชอย่างเงี้ยนะคะเวลาถือเ,อเดือนอ,อีดเชื้อสัตว์อย่างเงี้ยนะคะเออคิดดูเอาแล้วกันนะคะเขาทุ่มเทกับ กับสิ่งนี้มากนะคะเพราะว่าเขารู้นะคะว่าใช้เงินยังไงจะได้ผลบุญน,นะคะไม่ใช่ว่าเขาจะใช้แบบฟุ่งเฟือยนะคะใครเข้ามาแล้วก็คอมเมนต์มาได้นะคะเดี๋ยวนะ่ันจะเห็นคอมเมนต์หรือเปล่าคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะทุกคนหาสอบถามันเข้ามาได้นะคะ เด็กๆคือแบบตื่นเต้นมากนะหลานก็เล่นอยู่กับแพ้อย่างเดียวเลยโอ๊ย <c> โ <oughs> <c oughs> ดูจังเลยนะ นี่นะคะคือที่ทุกคนเห็นนี่นะคะน้องวัวน้องแพ้นะคะน้องแกะมีแกะด้วยนะคะอยู่ตรงมุมนู้นนะคะมุมข้างในนะคะมองไม่เห็นนี่นะคะใช่หมดเลยนะคะที่จะเอาไว้เชอดพรุ่งนี้เนาะ,ะปกตินะคะซอยที่มองเห็นเนาะก็จะมีหมดเลยนะทุกคนแต่คือปีนี้มันเป็นอะไรที่แบบโควิดนะเนาะทุกคนก็โดนวิกฤตอะ่ะเออนะมันก็เลยนั่นแหละเหมือนที่ทุกคนเห็นนั่นแหละ คือโล่งเลยปกติปีที่แล้วเต็มหมดเลยนะคะที่นี่ตรงนี้ก็เต็มเลยนะคะแต่ดีหน่อยว่าซอยบ้านเราก็ก็ถือว่ามีนะอืมนะะ่าไหนบอกจะอาบน้ำให้น้องวัวไม่เห็นอาบให้เลย ล้านใชยเอาน้ำให้วัวเด็กๆนะคะมาเ่าจะถือหญ้ามาด้วยนะคะแล้วก็มาป้อนมาป้อนวัวนะ หาลักกันจังเลย ันจะบอกนะคะว่าซอยบ้านขันเนี่ยคือมีแต่คนมีตังค์นะทุกคนคือเขาจะมีเอ,อ่อเรียกว่าอะไรมีธุรกิจเป็นของตัวเองอะ่ะเขาเปิดร้านขายของอย่างเงี้ยเปิดร้านขายของชําอะไรอย่างเงี้ยเปิดร้านขายผ้าอย่างเงี้ยทุกคนเออเนี่ยขันจะบอกว่าเนี่ยซอยบ้านขันนี่แหละมีคนรวยนะจริงๆ เราก็รวยนะคะรวยน้ําใจนะคะออในชีวิตนี้เกิดมาไม่มีใครไม่อยากรวยหรอกคะ่ะทุกคนอยากรวยนะคะอยากมีเงินเยอะๆแต่บางทีเงินนะคะมันก็ไม่ได้อ่าเป็นทางออกให้กับทุกอย่างเสมอไปเนาะใช่มันอาจจะซื้อได้ทุกอย่างนะซื้อของกินได้ซื้อทุกอย่างที่เราอยากได้อะได้แต่ว่าบางทีความสุขอะถึงไม่มีเงินอะ ก็มีความสุขได้นะบางทีเงินก็หาซื้อความสุขเล็กๆน้อยๆไม่ได้นะคะนะ เอาเข้ามาไม่ได้นะคะต้องเข้าใจเพราะว่าทุกคนก็ต้องเอารถออกไปไ้ข้างนอกหมดนะะโอ้เดี๋ยวรถเรามีที่จอดแล้วนู่นนะเออขวันก็อยู่อย่างงี้นะทุกคนไม่ได้ทำอะไรเลยยังไม่ได้ทำกับข้าวเลยด้วยซ้ำโอ๊ยทำไมอามอไซขวางน้องอย่างนั้น ไปแล้วนะคะทุกคนหาเราเจอกันใหม่นะคะทาร์มวันนี้กลัสวัสดีนะคะเอารถจุบตรงไหนวะเนี่ย